โอ้ฝนตกฝนตกพี่น้อง ท่าทางน่าจะตกแรงด้วยฮู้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 เบาเบาลูกเพ่เบา โอ้ อู้เสือหมอบเสือหมอบ ฝนตกครับโอ้ยบรรยากาศ หลังจากที่ร้อนอบอ้าวมาหลายวันนะพี่น้องนะ วันนี้ฝนตกครับผม โอ้ลงเม็ดใหญ่มากเลย ลงเม็ดไปเลยเฮ่เลย เช็คเที่ยวแล้วครับ เอารถเข้าบ้าน ครับพรุ่งนี้ก็ ถ้าเกิดฝนตกแรงก็ทำงานไม่ได้นะครับ <laughs> อันนั้นรถ สวิตกับพระเอกครับ จานเอกโอ้ฝนตกค่ำบนผ้ากับเจ้าแล้ววะ ไม่ไปใส่ต่อเนาะเนาะ ยังลงเม็ดอยู่ครับแต่ว่าปะปลายนะเอาเฮ้ย น้ำมาจากตรงไหนวะ ทำไมน้ำรั่วมาจากไหนวะเนี่ย กี้หยดใส่แขนเสื้อผม เฮ้ย น้ำหยดใส่แขนเสื้อผมครับหยดลงมาจากข้างบนเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย น้ำมันรั่วลงมาตรงนี้เอ้า สวยเลย ทำไมน้ำเข้าข้างรถได้วะ น้ำเข้าข้างประตูโอ้ น้ำรั่วเข้ารถผมครับ ตายแล้ว นี่ไง เต็มเลย เวรกรรมหมดเลยทีนี้ รั่วได้ไงเนี่ย โอ้ น้ำรั่วน้ำรั่ว โอ้ย ไม่เคยได้ดูเลยไม่ได้สังเกตโอ้นี่รั่วนี่หยดลงมาเลยนี่ ปักปักปักเลยนี่ โอ้ตายแล้ว แสดงว่าเป็นที่ลูกยางลูกยางต้องดูลูกยางนี่ลูกยางนี่ไงลูกยางนี่หลุดลงมา โอ้ เดี๋ยวเราต้องเช็คลูกยางแล้วครับ บรรยากาศครึ้มเลยครับ ครึมครึมเลย ห้าโมงครึ่ง จะหกโมงนะครับ มืดตึ๊บเลย รถอะไรวะเนี่ย รถดับเพลิงมาทำอะไรฝนตก ฝนตกนะรถดับเพลิงนะ <laughs> อ๋อต้องเช็คลูกยางแล้วทำไม ตกใจเลยเมื่อกี้น้ำเข้าได้ไง ที่ไหนได้ ลูกยางปิ้นครับยางประตูมันปิ้นเนี่ย เปียกหมดเลย โอ้โห ถ้าไม่หยดใส่แขนเสื้อนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย โอ้โหมาอย่างแรงเลยทีนี้ บึ้มบั้มบึ้มบั้มอย่างแรงเลย ว้ายตายแล้วตายแล้ว ตกแรงแล้ว โอ้ยให้ข่อยถึงบ้านก่อนได้บ่ ยางประตูข่อยยังหัวอยู่ โอ้ยให้ถึงบ้านก่อนได้ไหม ตกมาแรงเลยครับทีนี้ เวรกรรมละ น้ำเข้ารถแน่นอนเลย โอ้โห โอ้ย ร้อนอบอ้าวมาหลายวันเนาะ ก็ตกลงมามันทนไม่ได้แล้วมันก็ตก <laughs> โอ้พี่น้อง ฝนตกฝนตกเปิดไฟก่อน ไม่เปิดไฟไม่ได้นะครับ อันตราย ฝนตกถนนลื่นพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาเฉยเลย แต่ว่าในตัวอำเภอมันตกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ เมื่อเช้านี่มันตกอยู่ที่อำเภอเดชอุดม แต่ตอนเย็นมาตกที่บ้านผมครับ อันตรายกลัวอย่างเดียวกลัวเด็กวัยรุ่นครับกลัวมอเตอร์ไซค์ กลัวแต่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว ฝนตกตกอย่างเงี้ย โอ้ตกแรงด้วยบ้านผมอะ น้ำเจิ่งแล้วน้ำเจิ่งแล้วตกจนน้ำเจิ่งเลย เอา จะได้ มีหญ้าให้วัวกินซะหน่อย ในที่สุดก็สดชื่นขึ้นมาทันทีครับ หญ้านี่ดีใจเลย <laughs> บีบไว้ก่อนครับบีบบีบไว้ก่อน กีมันไหลโจกเลยมาเลย ต้องบีบไว้ก่อน โอ้ตกแห้งได้ปะ ตกแรงเลยบ้านผมตกแรงเลย ทั้งฝนทั้งลม มืดตื้อเลยฝนตกฝนตกโอ้ยดีใจ ฝนตกนี่ดีใจจังเลย โอ้ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากอ่ะดูดูต้นไม้นะ ดูจาก ลมมันพัดนะ ดูต้นยูคานะครับ ลมพัดต้นยูคาอย่างแรงเลยอ่ะ โอ้ดูดิ ดูต้นไม้ดิ นอนหนาวแน่คืนนี้ ลมพัด ตอง ไม่ต้อง ตกทางบ่ ยังนะหนู ตกทางบ่ เป็นยังไรบ่ ฮะ ขัดขา มาจังไดคือมาลงเจือดลงสั่น
โอ้ยพวกผมหลัง รถสะบัดเลย จะบอกว่าอะไรนี่ผมป่วยแล้วไงเลยว่า ตัดสินใจรอบเลย
โอ้
รถสะบัดน้อยใส่
ผมมาตะเลียนดินอยู่นี่ โอ้เดี๋ยวประตูเปิด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ขึ้น โอ้ เป็นตานี่อยู่บ่ล่ะไปหาหมอหาหมออยู่บ่ โทรบอกบักเสียด พาไปหาหมอ โอ้ ขัดขาบ่แม่นว่าขัดนี่เด้มันหามันไอ้นี่
มันมันป่งมันป่งออกจากรถนะตอนตอนรถตกลงไปมันก็มันป่งออกไปขาไปกระแทกกับมัน
เออกับอันกับรถน่ะ
หัวเข่านี่นะใต้หัวเข่า
เจ้าหักหลบไผ
มันตกหลุมมัน
โอ้ตกหลุม
ว่ามันว่ามันอีหยังตกกันดอกมันตก
เออก็เลยหันไปเบิ่งรถ
หันรถเบิ่งเบิ่งทางท้ายมันหัวมาทางนี้โอ้ยลงเหรอห้วย
โอ้ย ใครอยู่มัน เฮายังมีสติอยู่
โอ้ย
กระดูกกระเดี่ยวบ่หักขาบ่หักโอ้ เจ้าสิออกไปหน้าบ่นี่
ออกไปหน้า
โอ้
ถึงโรงพยาบาล โอ้ขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทั้งพี่ขึ้นทั้งพี่ขี่อ้อมไปขึ้นพุ่น
ไม่นอ
นี่นี่นี่ห้อยรถเกี่ยวเห็นบ่นี่ นี่ขึ้นน้ำทางรถเกี่ยวนั่นไปขึ้นเดินนั่น
คุณคุณน้อง
เออขึ้นเดินก็ขึ้นทางไปสอดออก หน้า พ่อใหญ่ดอนไหม เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลวดออกก่อนลวดออกจากรถก่อนห้วยห้วยห้วย อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตเก็บสายฟงสายไฟก่อน นะครับ ของวัวของน้านี่ครับน้านี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันโอ้ แกก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับคนไม่เป็นไรผมก็ดีใจแล้วล่ะ ถ้าคนเป็นนี่ดิมันแย่เลยนะ โอ้ยไม่ใช่ตกลงมาต่ำๆเด้อพี่น้องเอ้ย ทางอะคิดดูเนี่ย ผมยืนอยู่เนี่ย เนี่ยรถผมจอดอยู่เนี่ย ระยะพื้นถนนกับกับ พื้นนานี่ห่างกันอยู่ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ โอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับเก็บสายฟืนสายไฟก่อน เนาะ เดี๋ยววัวมันออกไม่ใช่อะไรหรอก วัวมันจะออกเอา คนปลอดภัยครับนี่แกมาแล้วไปไปคนบ่เป็นหยังก็ดีแล้ว เดี๋ยวผมเก็บเองดอกสายไฟ